Boring! You are not alone when you hurt this way. Stand up if you need love. This is not judgment day. You don't have to hide. There's no need to run. Everything will be okay.
โอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาในอะไรนะ UHC Survival อะไรว่า Minecraft PE ใช่ไหมหรืออะไร <laughs> ฮะอ๋อ UHC Pocket Edition นะครับ ไหนคิปเปอร์คุงอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่เลย คิปเปอร์คุง คุณอาร์มนี่เว้ย คุณอาร์มเดินเท่าไหร่คุณอาร์ม นี่ผมไม่เก็บเอ้ยคุณอาร์มผมขออาหารชิ้นนี้นะ สามารถกินแบบ Affinity ได้อะขอเก็บไว้เลย <laughs> อ๋อลืมไปว่าผมเดินตรงได้แล้วนี่หว่าลืมไปเลย โอ้โหมัวได้กดซ้ายกดขวาอุ้ย ตกมาหนึ่งเฮ้ยไปบุกเหมืองต่อใช่ไหม ทีมนั้นสบายดีไหม สบายมาก สบายมาก โอ้ยไม่น่าเลยโบสเอ้ยโอ๊ตใช่ไหมเออจำชื่อผิดแกอ้าวคุณอาร์มเป็นไร อาร์มขึ้นมาอาร์มขึ้นอาร์ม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 ไม่ไม่ อย่าทิ้งผมไปอย่างนี้อาร์มไม่เอาไม่จริงไม่เอา ตายตายไหมตายไหม เป็นไรอาร์มเป็นไร เลือดกี่หลอดเลือดกี่หลอด เลือดสี่ดวงเหรอเอานี่ไปกินก่อนไป เกิดต่อหน้าต่อตาเลยเหรอเอากินก่อนไหม ผมครับผมยกมือเลย เอาอาร์มกินกันดิ เอ้ยผมก็เห็นคุณถืออยู่นะกินต่อ อ๋อช่างเถอะของผมมันบั๊กไงดีโคตรอ่ะ โอ้ยเซนเซอร์เชื่อถ้าเกิดผมโดนเซนเซอร์อะผมโดนเซนเซอร์ตอนนี้ผมเจอซอมบี้นะผมว่าชีวิตผมหาใหม่อ่ะ โอเคไปเมื่อกี้โดนเซนเซอร์หน้าจอดำ ทำไมอ่ะ ใช่ไหมล่ะถึงได้บอกไง มันต้องถืออาหารแค่ชิ้นเดียวถึงจะทำ Affinity ได้ อ๋อเมื่อกี้อาร์มถืออาหาร2ชิ้นเหรอ อ๋อ เอ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือน monster ตกอยู่ที่สูงก็ไม่รู้ว่ะ เสียงอะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะนั่น ที่อะไรเนี่ย test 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 อะไรฮะ ผมก็ลืมไปว่าผมเดินตรงได้เนี่ย ผมก็เลยเดินจริงเฉียงเฉียงตลอดเลยเมื่อกี้โอ้ย ไม่แน่เดี๋ยวผมทำหลุมศพให้ อ๋อมีอยู่8 อัน ไม่เป็นไรโอ๊ตเดี๋ยวผมล้างแค้นให้ พอรอกูว่าไปงั้นแหละ โอเคได้64 อัน เฮ้ยตกจากที่สูงเลือดแม่งไม่ลดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอาม อามเป็นไรอามใช่แหละผมก็เป็นเหมือนกันอามอาม โอ้ยผมก็โดนผมก็โดน กินอาหาร affinity แม่ง ไม่ใช่มันอาจจะไอ้นี่ไงมันจะมีตัวปลอมด้วย ถ้าเกิดไปฟันตัวปลอมตัวจริงก็จะโดนไปด้วย ตัวปลอมก็คือผมก่อนที่จะถ่ายอ่ะผมเห็นโอ๊ตตัวปลอมด้วยตัวหนึ่ง เมื่อเกิดตีโอ๊ตตัวปลอมนั้นไอตัวจริงก็จะเป็นเหมือนกันก็เสียเลือดได้เหมือนกัน มันเป็นอย่างนี้แต่ภาค 0.10.5 แล้ว ผมเป็นคนชอบเล่นหลายๆคนไงมันก็เลยรู้ ผมเริ่มตะลุยน้ำมานี่ละ แปลว่าไอเดี๋ยวเราไปดูคลิปดากี้ดิเขาตีตัวปลอมเมื่อวันนั่นน่ะหรือไม่ก็เป็นเอง ฮะ spider เหรอ เฮ้ยคุณปิดมอนหรือเปล่าตอนคุณเข้าเกม คุณอาร์มตอนคุณอาร์มเข้าเกมคุณปิดมอนหรือเปล่า ได้แล้วได้แล้วชื่อ part 2และชื่อ part 2ได้แล้ว part 2เสียไปอีกคน แล้วหนึ่งอะไรวะเนี่ยขึ้นมาเยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรับแค่สองคนเอง เอ้ยคุณเชื่อไหมว่าผมแพ้เนี่ย ผมมีหนึ่งคนน่ะ มาคราวนี้ไม่มีตัวถ่วงแล้วผมต้องสู้แบบเต็มที่ โอเคนะครับเราจะไม่ให้คุณอาร์มกับคุณโอ๊ตเสียชีวิตโดยเปล่าประโยชน์นะครับ โอ้โหพูดกันอย่างนี้เลยเหรอ อย่าทิ้งกันอย่างนี้ดิ ไม่จริง โอ้โห เออใช่ดากี้ทำอะไรหรือเปล่า ผมได้เหล็กมาเยอะแล้วเนี่ยเหล็ก17ก้อนแล้วเนี่ย โดนเซ็นเซอร์อีกแล้วโอ้ย เฮ้ยอย่าคิดนะผมว่าเขาน่าจะมีเหล็กเหมือนกันแหละ เฮ้ยแต่พวกเราไอคนที่รู้เรื่อง mod ไอรู้เรื่อง bug ก็น่าจะเป็นผมใช่ไหม เอาตายแล้วไม่ใช่เหรอ part หน้าไม่มีแล้ว ได้ชื่อ part 2แล้วเว้ย ไปอีกคนนึงแล้ว ฮัลโหลครับ ได้ครับได้ครับ เหมือนว่าเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วนะตอนนี้เฮ้ยแค่2 part ก็ตายกัน2คนใช่ไหมงั้น part ที่3ไม่ใช่ว่าผมจะตายเหรอวะ ก็ครึ่งๆครับผมก็ชอบเล่นเลยผมเล่นแบบแหลกๆนั่นชินแล้วมั้ง ใช่ map มันไม่โหลดเนี่ยปัญหาอย่างยิ่งเลยเนี่ย โอเคได้ดาบ iron มาหนึ่งอันละ โอเค ได้ครับได้ครับ เฮ้ยสะดุ้งสะดุ้งเสียงค้างคาวสะดุ้ง ส่วนมากผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบบฆ่ากันอยู่แล้วไงเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันบั๊กเหรอ ของมันบั๊กเว้ย โอ้โห สบายไหม ไม่สบาย เฮ้ยของมันบั๊กจริงด้วยเว้ย เออบั๊ก อยากจะรู้นะโอ๊ตบั๊กของบั๊กยังไงมาดูคลิปเราได้ บล็อกจริงๆบล็อกทุบอะไรวะทุบบล็อกออกมาแล้วมันจะเป็นบล็อกอะไรใช่ไหมแต่นี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ของมัน เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้มันขอทุบมาแล้ว ชุบโอเคใส่ชุดเกราะพร้อมแล้ว งานนี้ขอชนะเอ้ยเออทำไฟแช็กด้วยดีกว่าเออใช่เออทำถังตักลาวาด้วย ตอนนี้สกายก็ได้วางสายไปแล้วนะครับเราก็มาอยู่กับสถานการณ์ที่เคร่งเครียดกันครับนะครับ เหล็กซ่อนอยู่นี่เองนะครับ เราก็ได้อยู่คนเดียวนะครับ คนเร็วเลย อ๋อ แล้วก็ทอล์กไปก่อน นี่ผมรู้แล้วทำยังไงเว้ยเกมถึงจะพลิกเว้ย นี่มีลาวาอยู่ใช่ไหมเออใช้ลาวาเป็นประโยชน์ดิเฮ้ย ไหว ผมเล่นไปชาร์จไปนะกลัวแบตเสื่อมเนี่ย ผมกลัวแบตเสื่อมมากตอนนี้ไม่กลัวแพ้นะ ผมไม่กลัวผมจะแพ้นะผมกลัวแบตจะเสื่อมเนี่ย โอ้โห แล้ว อ๋อนี่กี่นาทีวะเนี่ย คุณถ่ายกี่นาทีอะคลิปหนึ่งอะ อืม อืม มันเวลาไม่เหมือนกัน มันสามเรามันสามเราหนึ่งเว้ย เดี๋ยวดูครับ เราต้องชนะ เดี๋ยวผมขอไปหาลาวาแป๊บ ดู อ๋อ โอ้ชั่วโมงหนึ่ง เออแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยบล็อกแหลกอ่ะ อ๋อไม่ใช่ใส่เป็นบั๊กอย่างเงี้ยอะไรว่าบั๊กของทะลุอะไรว่าของทะลุพื้นอ่ะอย่างเงี้ย บั๊กเยอะโคตร ทำไมไม่เล่นภาค 0.10.5 กันนะ ผมใช่เหรอ What the fuck อุ้ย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  What จะลงได้แหละ เฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงไม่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  ไม่เอาไม่เอา โอ้งั้นเมื่อเกิดคุณทำถ้าคุณทำผมขอด้วยผมขอด้วยผมขอด้วย เออเจอ เออถ้าทำผมก็ขอด้วยถ้าทำผมก็ขอด้วย โอ้ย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 โอ้โหเกือบจ้า เกือบจ้า ต้องการลาวาเนี่ย ใช่ เย็ดดู โอเคได้ลาวามาแล้วหนึ่งถัง อืม แป๊บนะอาร์มเซอร์ตายแล้วไม่ใช่เหรออ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อรู้รู้รู้ ทำไมต่อเจอ part 2ปุ๊บ โอ้ โอ้อยากบาตาย ให้ตายที่ซาร่ามันต้องไม่ใช่อย่างนี้ ใช่ spider โชคดีไม่ใช่ cave spider นะ งง ใช่ ไอโอ๊ตโอ๊ตขอภาพด้วยขอภาพด้วยเดี๋ยวผมขอทำเป็นภาพปกคลิปด้วย นอนพร้อมยังอะไรเนี่ยนอนพร้อมยังอะไรอะ ตกลงเขียนว่านอนหรือนอนครับท่านเออ ใครเขียนชื่อผมออกเกมแป๊บนึง ใครเขียนชื่อว่านนนะฮะต้องนนนนนะไม่ใช่นอนนะไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยโอ้โหสะดุ้ง ผมนี่สะดุ้งเลยอะ โดน creeper ระเบิดแต่เลือดไม่ลดอะแปลกใจโคตรอะ แถมโอ้โห ใช่ bug จะได้ไม่ค่อยมีหน่อย ต้องการธนูอะแต่ว่าไม่มี string เลย มาเดี๋ยวผมไปบุกฐานเขาก่อนจะได้จบเกมมาเร็ว นี่นะ <laughs> อันนี้โอเคงั้นถ้าเกิดชอบคลิปโอเคผมขอจบคลิปนี้เลยก่อนนะ part 3จะไปบุกแล้วกันนะครับ โอเคเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้และกด sub ผมด้วยนะครับ แล้วมาเม้นกันว่าผมจะฆ่าได้กี่คนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย